สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึง การใช้แชมพูนะคะ หอมเกศนะคะ ซึ่งเราใช้มาวันนี้เป็นวันที่ก็คือใช้มา สาม วันแล้วนะคะ ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ วันนี้วันอังคารก็เคยจะมารีวิวนะคะ หลังจากการใช้แชมพู ทรีทเมนต์แล้วก็เซรั่มฟาร์มนะคะ ก็คือเซรั่มของ แชมพูก็คือผลิตภัณฑ์นะคะของ หอมเกศนะคะ ก็คือ สาม ตัวนะคะ สำหรับแชมพูนะคะที่ที่มาพูดไปแล้วก็คือจะเป็น กลิ่นออกกลิ่นลิ้นจี่นะคะ ก็คือเนื้อครีมสีขาว มีกลิ่นหอมลิ้นจี่ อันนี้ตัวแชมพูก็คือถามถึงกลิ่นโอเคกลิ่นหอมนะคะ ชอบนะคะ ชอบกลิ่น แต่เวลาเรา ถือผลลัพธ์ในการใช้นะคะสำหรับผมของของเยาเองนะคะ ที่ใช้ก็คือ ไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ก็คือตัวตัวเราที่ใช้เองเนี่ยนะคะ ก็คือผมนิ่มไหมของเยาอ่ะผมอ่ะผมเส้น จะว่าเส้นเล็กก็เล็กอะค่ะ เส้นเล็กแต่ก็เหมือนบางมันจะหยาบหยาบแข็งแข็งนิดนึงนะคะ ก็คือผมหลังจากใช้แชมพูแล้วไม่ไม่นิ่มนะคะ หลังจากใช้ทรีทเมนต์ก็คือเหมือนปกติ เหมือนคนเขาบอกว่าผมเส้นเล็กก็จะไม่มีแกนผมนะคะ ก็คือ ใช้แชมพูตรงนี้แล้วยังไม่ตอบโจทย์ของตัวเองใน สาม วันนะคะ ตัวเซรั่มฟาร์มตัวเซรั่มฟาร์มวันนี้ติดมาด้วยนะคะ เซรั่มฟาร์มก็คือตัวนี้นะคะ ที่เป็นสเปรย์ที่เขาบอกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะฉีดได้ตลอดวันนะคะ เซรั่มฟาร์มตัวนี้ก็คือลดผมร่วงนะคะ หลักๆเขาไม่ มันไม่น่าจะได้ปลูกผมนะคะ น่าจะลดผมร่วงมากกว่า แต่ตอนซื้อเราก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดข้างในเยอะนะคะ ก็คือเป็นแชมพูตัวใหม่เห็นเขาออกมาโฆษณานะคะว่าลดผมร่วง แต่จริงๆแล้วสินค้าของเขาจะเน้นของแชมพูปิดผมขาวมากกว่านะคะ ที่เห็น มีคนมาคอมเมนต์กันบอกว่าที่ใช้ดีคือจะเป็นแชมพูปิดปิดผมขาวจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ ปิดผมขาวแล้วก็ทำสีผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับผมร่วงผมผมร่วงถ้าถามแชมพูเยาชอบไหมในตัวของหอมเกศคือใช้แล้วรู้สึกโดยส่วนตัวนะคะ ก็คือ ไม่สระแล้วมันรู้สึกเฉยๆอะค่ะ ปกติมาก สำหรับการใช้ครีมนวดก็คือมันไม่รู้สึกว่าโอ๊ยผมนิ่มสบายหนังศีรษะอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะให้ตัวเซรั่มฟาร์มนี้ก็ฉีดไปก็ ถามรู้สึกถึงอะไรไหมเปลี่ยนแปลงมียงมีเย็นวูบวาบหนังศีรษะไหมไม่มีนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่กลิ่นที่หอมนะคะ ตัวนี้ที่จะ แต่ผลลัพธ์ใช้ไปสามวันก็คงยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าถามถึงความชอบถึงชอบผลิตภัณฑ์มากกว่า ถ้าแชมพูกับทรีทเมนต์ของเยาที่เยาใช้เองคือโอเคยังยังนะคะ ยังไม่ใช่ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยก็สเปรย์ฟาร์มที่เขาบอกว่าฉีดฉีดได้ตลอดเงี้ยเราก็ฉีดฉีดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะพ่นพ่นเข้าไปหนังศีรษะ แล้วก็กดกดไปอย่างเงี้ยนะคะเราก็ยังใช้อยู่นะคะ เพราะกลิ่นมันหอมแล้วก็มันใช้ได้ใช้ได้ตลอดทั้งวันนะคะ ก็คือสามารถใช้แล้วเราก็กดกดหนังศีรษะไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะหอมหอมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็หอมดีนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ทดลองใช้แล้วนะคะ ผลเป็นยังไงก็มาคุยกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ มาทักกันได้ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะ เพราะเรามาคุยกันก็จะเข้าใจกันมากขึ้น เพราะว่าเหมือนคนพูดภาษาเดียวกันนะคะ คุยเรื่องผมเหมือนกัน มีปัญหาเหมือนกัน แชร์ประสบการณ์กัน เผื่อว่าวันหนึ่งเราจะเจอผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆที่มีปัญหาผมบางนะคะ มีผมดกดำก็ได้นะคะ ตัวเยาเองก็หวังเช่นนั้นว่าวันหนึ่งสักวันหนึ่งผมจะกลับมาดกดำ นะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังค้นหาผลิตภัณฑ์อยู่นะคะ ว่าตัวไหนจะช่วยให้ ผมขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ ก็คือคนที่ผมบางนะคะ ก็จะคือจะใช้ชีวิตค่อนข้างยากนะถ้าถามถึงนะคะ ก็คือ ทำผมทรงไหนดีจะเข้ากับหนังศีรษะที่บางนะคะ ไว้ผมยาวก็คือจะทำให้ผมร่วงเยอะนะคะต้องรวบอย่างเดียวนะคะ แต่ตัดผมสั้นก็จะดูแลง่ายขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาพูดถึงรีวิวแชมพูนะคะหอครีมเอ่อแชมพูทรีทเมนต์แล้วก็ตัวเซรั่มของตัวหอมเกศนะคะ คือที่ใช้ สาม วันแล้วเป็นยังไงก็คือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ สวัสดีค่ะ